สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนชาแนลนะคะ กับแนวทางนิเคอิเช้ากับบ่ายนะคะ ก็เมื่อวานก็ตัวเด่นมาทั้งสองตัวนะคะ แต่ เจาะไม่เข้าจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ายีน ลดแนวทางไปเนาะก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเพิ่มไปอีกตัวก็น่าจะ เข้านะคะ22แต่บางท่านก็ น่าจะได้การเบิ้ลไปนะคะ22รอบเช้าเนาะ ตัวเด่นมาทั้ง2ตัวนะจ๊ะเช้ามาทั้ง2ทั้ง3นะคะ3ก็มา31นะคะ แอดให้32ไปนะคะกับ33สับที่กันอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า แนวทางมา22ให้21กับ33แนวทางมา31ให้21 22หายไปไหนก็ไม่รู้พี่น้องจ๋า ก็ตามลุ้นต่อนะจ๊ะตามลุ้นต่อในงวดวันที่2กันเลยเนาะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็สายวิ่งสายรูดก็น่าจะโอเคนะคะก็ยินดีด้วยนะคะ สายเจาะเมื่อวานยินก็เจาะหลุดไปนะจ๊ะ ตามลุ้นต่อในงวดวันที่2กันเลยนะคะ วันที่2เดือน7นะคะปี64นะคะนิเคอิเช้าบ่ายนะคะเน้น2ตัวบนล่างนะคะ2ตัวบนล่างนะคะให้เด่นที่0กับ7นะคะวิ่งรูดที่0กับ7นะคะวิ่งได้รูดได้นะคะ วันนี้ก็เจาะให้เน้นๆทุกคู่นะคะวันนี้ก็กันเบิ้ลไปด้วยเลยนะคะก็ ให้0กับ7นะคะก็มี00 08 03 04 09นะคะ77 73 74 78 75นะคะ คู่ที่ชอบนะคะก็จะมี07 00 08 03นะคะ77 74 75นะคะก็คู่ที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ก็วันนี้ยีนก็จะ บอกพี่น้อง FC ด้วยนะคะว่า วันต่อไปยีนจะลงหุ้นให้ที่ ช่องแอดยีนนะคะแอดยีนพารวยนะคะ สำหรับแนวทางหุ้นนะคะ ก็ ฝากไปติดตามกดกระดิ่งที่ช่องแอดยีนพารวยได้เลยนะคะก็จะลงแนวทางหุ้น ให้ทางนั้นนะคะ แอดยีนนะคะยีน พารวยนะจ๊ะ เอาชาแนลนะคะ แอดยีนพารวยชาแนลนะคะบางท่านก็อาจจะรู้จักแล้วเนาะบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้ ก็ ไปติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะยีนจะลงให้ทางนั้นนะคะ ก็ ทุกหุ้นนะคะสำหรับจะมีนิเคนะคะ นิเค ฮั่งเส็งจีนแล้วก็ไทยเนาะจะลงให้ทางนั้นหมดเลยนะคะ สำหรับแอดยีนชาแนลนะคะก็จะมีฮานอยเนาะก็จะลงฮานอยแล้วก็ ลาวนะคะแล้วก็ไทยนะคะสำหรับหุ้นยีนจะลงให้ทางนั้นหมดเลยนะคะยีนก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้อง FC ทุกท่านที่ ชอบแนวทางหุ้นนะจ๊ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนจ้าสำหรับวันนี้ก็ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน ของคลิปต่อๆไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ